เคยสงสัยตัวเองบ้างไหมว่าทำไมเราก็เป็นคนหนึ่งที่ขยันนะ มีความเพียรนะ มีความตั้งใจนะ ทำทุกวันนะ ออกมาส่งต่อความรู้ทุกวันนะ แล้วก็เราเองก็อยู่กับกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์มีทัศนคติ อยู่กับกลุ่มคนที่เขาประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะ แต่ทำไมตัวเราช้ากว่าใครอ่ะ ทำไมตัวเราคนที่มาพร้อมเราเขาไปไกลจัง หรือคนที่เขาอาจจะมาทีหลังเราทำไมเขาไปไกลจังเคยสงสัยไหมคะ ใครเคยสงสัย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สงสัยในตัวเองอยู่ คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะ คุณรู้ตัวเองหรือเปล่าว่าคุณมีข้อดีมากๆในความเพียร ความสม่ำเสมอ ความตั้งใจ แล้วก็อยู่ในกลุ่มคนที่เขาขยันมีทัศนคติเดียวกันกับคุณด้วย แต่สิ่งเดียวที่เราขาดนั่นก็คือการที่เราพูดกับตัวเองยังไม่เข้าใจ การที่เราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะชัดเจนในเรื่องไหน การที่เราไม่ได้พูดว่าเราจะเป็นใคร การที่เราบอกตัวเองไม่ชัดเจนเองแหละ เราไม่แคบกับตัวเองอะเราไม่แคบกับอาชีพที่เราเป็น เราไม่แคบกับพรสวรรค์ที่เรามี เราไม่ชัดเจนกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ เราเลยไม่เคยที่จะบอกใครเลย ว่าเราคือตัวแทนประกันชีวิตนะ ว่าเราคือแม่ค้าออนไลน์นะ ว่าเราคือโค้ชที่เป็นโค้ชสอนสร้างตัวตนนะ เราไม่เคยประกาศให้โลกนี้เลย โลกก็เลยไม่รู้ว่าเรามีอะไรกันแน่ โลกคือบุคคลหรือผู้คนที่เขาได้ยินเราเนาะ วันนี้ เราออกมาให้ความรู้ เราออกมาให้ทัศนคติทุกอย่างเลย แต่เราไม่เคยบอกโลกบอกความต้องการว่าเราคือคนที่ใช่ คนที่ เอ็กซ์เพิร์ท คนที่มีความเก่งในด้านประกัน คนที่มีความเก่งในเรื่องของการเป็นโค้ชเป็นครู คนที่มีความเก่งในการส่งต่อสร้างลูกศิษย์ให้เติบโต คนที่สามารถสร้างให้คุณมีรายได้จากระบบออนไลน์ได้ สิ่งนี้เราไม่เคยประกาศ เราไม่เคยชัดเจนในตัวเองคุณรู้ไหมถ้าต่อให้เราเก่งมากแค่ไหน เราไม่ชัดเจนกับตัวเองตั้งแต่ต้น โลกใบนี้ก็จะไม่ชัดเจนกับตัวเราเช่นเดียวกัน เรามีความเก่งอยู่ข้างใน เราไม่เคยบอกออกมา เราไม่เคยตะโกนออกมา เราไม่เคยพูดให้ใครฟังเลย ก็ไม่มีใครที่จะสามารถรับรู้ และโลกใบนี้ก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการที่เราอยากจะได้อยากจะเป็นได้วันนี้ถ้าคุณยิ่งชัดกับตัวเองมากเท่าไหร่ แล้วออกมาส่งต่อในสิ่งที่คุณเป็น ออกมาบอกเลยว่าคุณคือใคร เอาความเชี่ยวชาญ เอาความชำนาญ เอาความรัก เอาความถนัดในสิ่งที่คุณอยากส่งต่อนั้น ออกมาบอกผู้คน วันนี้หลายๆคนให้ให้ให้อย่างเดียว แต่ไม่กล้าเปิดตัวว่าเราคือใคร แอบแฝงอยู่ข้างใน เป็น เป็นความเศร้าอยู่ลึกๆที่อยู่ข้างใน บอกตัวเอง ปลดล็อกตัวเองด้วยการเริ่มก้าวแรกฝึกออกมาพูด บอกตัวเองว่าเราคือใคร บอกคนทั้งโลกให้รู้ว่าเราเก่งด้านไหน เราเป็นด้านไหน เราทำอะไรเป็น เชื่อเถอะ วันนี้มันจะมีคนที่พูดขายประกันเป็น วัน มันจะมีแค่คนที่รู้ว่าประกันคืออะไร แต่มันยังไม่ ยังไม่มีใครที่แบบออกมาเป็นมืออาชีพในการขายอย่างคุณ บางคนเขาอาจจะอยากแค่ซื้อ แต่คุณคือผู้ขายและก็ผู้ซื้อด้วย มันคือข้อแตกต่าง ในเมื่อคุณเป็นผู้ซื้อผู้ขาย คุณเข้าใจในแบบประกันมากๆ คุณรู้ในเรื่องของแบบประกัน คุณรู้ในเรื่องของการเคลม คุณรู้ในเรื่องเงื่อนไขต่างๆ สิ่งนี้แหละ มันเป็นความ expert ที่เหนือกว่าคนอื่นที่คนซื้อเขาต้องการซื้อแล้วเขาต้องการไว้ใจตัวเราว่าอ๋อถ้าเราซื้อกับเขา เขาจะได้รับข้อมูลอะไรที่ตรงเป๊ะแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้ซื้อนั่นเอง แสดงความ expert แต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณเป็นตัวแทนประกันชีวิต แต่คุณไม่เคยบอกโลกสื่อหรือว่าบอกสื่อหรือว่าบอกอะไรเลยว่าคุณคือตัวแทนประกันชีวิต คุณรู้แบบประกัน คุณรู้เงื่อนไข คุณไม่เคยออกมาบอกโลกใบนี้หรือไม่เคยมาเล่าให้ใครฟังเลย โลกก็จะไม่ได้ยินคุณ โลกก็จะไม่ได้ยินคุณ แล้วคุณก็มัวสงสัยตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะ ทำไมฉันไม่โตสักที ทำไมคนอื่นโต ก็เพราะว่าคนนั้นเขาบอกเสมอว่าเขาคือใคร เขาเก่งด้านประกัน เขารู้แบบแผน เขาออกมาบอกต่อแบบแผน ตามโลกโซเชียลต่างๆ เขาออกมาบอกว่าการที่คุณจะได้รับความคุ้มครอง หรือเบี้ยประกันเท่านี้ หรือการที่ลูกค้าจะเคลมได้หรือเคลมไม่ได้มันประมาณนี้ คือความชัดเจนในตัวเอง แล้วเมื่อไหร่ที่เราชัดเจนในตัวเอง เอาความชัดเจนออกมาส่งต่อให้โลกรู้ เอาความชัดเจนในตัวเราออกมาส่งต่อให้โลก เขาได้รู้ว่าเราต้องการสิ่งนี้ เราเป็นสิ่งนี้ ถ้าคุณขาดสิ่งนี้อยู่ คุณก็แค่มาหาเรา เพราะเราเก่งและเราเชี่ยวชาญ วันนี้ถ้าเกิดคุณหยุดสงสัยในข้อนี้ ถ้าคุณเข้าใจและตื่นรู้ในข้อนี้ บอสออนเชื่อว่าชีวิตของคุณจะไปแบบรวดเร็วมากๆเลย ดังนั้นให้แคบให้ชัดกับตัวเอง คุยกับตัวเองให้เข้าใจ แล้วเริ่มฝึกฝนในการพูด คุณมีข้อได้เปรียบในความสม่ำเสมอ ในการที่คุณลงมือทำทุกวันอยู่แล้ว คุณมีข้อได้เปรียบในความเพียร คุณยังอยู่กับกลุ่มคนที่เขาใช่อีกแล้ว คุณแค่เพิ่มความชัดเจนตรงนี้เข้ามา โลกก็จะเห็นคุณ แล้วโลกก็จะชื่นชมคุณ แล้วโลกก็จะดลบันดาลในสิ่งที่คุณปรารถนา ในสิ่งที่คุณอยากได้เป็น อยากเป็นคนขายดี คุณจะได้ขายดีก็ตอนที่คุณบอกต่อโลกใบนี้นั่นแหละ ด้วยรัก บอสออนมันนี่โค้ช